สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคน คลิปนี้นะครับผมจะสอนทำฉู่ฉี่ปลา สิบ กิโล ถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและเริ่มลงมือทำได้เลยครับ ส่วนผสมในการทำฉู่ฉี่ปลาดุก ปลาดุก พริกแกง พริกแกงเนี่ยใช้เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ หรือพริกแกงแดง น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ผงปรุงรสฝาไทยรสไก่ ซองสีชมพู พริกสดเม็ดใหญ่ เลือกเป็นสีแดงเนาะ ใบมะกรูด น้ำมันสำหรับผัด น้ำมันสำหรับทอดปลา น้ำเปล่า เกลือ เกลือส่วนนี้เนี่ยจะเป็นเกลือส่วนที่คลุกเคล้ากับปลาดุก ล้างปลาดุก แป้งมัน จะใช้เป็นแป้งมันก็ได้ หรือจะใช้เป็นแป้งข้าวโพดก็ได้ เกลือแกง เราจะเริ่มจากการล้างเมือกปลาก่อนนะครับ ใส่แป้งลงไป แป้งนี่ก็ใช้เป็นแป้งมัน เกลือแกง จากนั้นก็คลุก ขั้นตอนนี้จะเป็นการล้างเมือกปลาดุก ล้างกลิ่นคาวของปลาด้วย คลุกจนไม่มีผงแป้งแล้วนะครับ คุณดูนะ ผงแป้งเนี่ยก็กลายเป็นน้ำไปแล้วเนาะ แล้วก็เคลือบบนชิ้นปลา พอคลุกเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอาไปล้างน้ำเปล่า ล้างน้ำเปล่าเนี่ย ล้างสี่น้ำนะครับ ล้างสะเด็ดน้ำ ล้างสะเด็ดน้ำเนี่ย ทำสี่ครั้ง ผมล้างน้ำแล้วก็สะเด็ดไปสี่ครั้งแล้ว ให้คุณดูนะ ไม่มีเลือดที่ชิ้นปลาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะคลุกเกลือ พอเราคลุกเกลือทั่วแล้วเนี่ย เราก็จะวางพักไว้แบบนี้ ทอดปลานะครับ จุดไฟใช้ไฟกลาง เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อน ประมาณสี่นาทีพอน้ำมันร้อนก็เอาปลาลง ตอนที่เอาปลาลงเนี่ย ระวังระวังนะครับ มันจะกระเด็นเนาะ พอเอาปลาลงแล้ว เราจะรอจนปลาเนี่ยด้านล่าง คือด้านที่อยู่ในน้ำมันเนี่ย เปลี่ยนเป็นสีเหลือง แล้วเราถึงจะกลับด้าน ตอนนี้ผมทอดมา สิบแปด นาที สิบแปด นาทีนี่คือด้านเดียวนะครับ ให้คุณดูที่เนื้อปลานะ ปลาเนี่ยจะล่อนออกจากกระทะ แล้วจับกันเป็นแพแบบนี้เนาะ แล้วก็กลับด้านไปเลยครับ ไอ้ที่จับเป็นแพเนี่ย เดี๋ยวพอเราเอาขึ้นปลาคลายความร้อนแล้วเนี่ย เราค่อยแงะออกจากกันได้ กลับด้านมาได้สามนาทีนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วเนาะ ให้คุณดูสีของเนื้อปลานะครับ สีเปลี่ยนเป็นสีเหลือง จะให้ดูทั้งสองฝั่งนะครับ เห็นไหม เหลืองทั้งสองฝั่ง แบบนี้ใช้ได้แล้ว เอาขึ้นได้เลย เราจะเอาขึ้นไป สะเด็ดน้ำมันไว้ เราก็จะสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับ จุดไฟใช้ไฟอ่อน จากนั้นใส่น้ำมัน ประมาณสามนาทีนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อน เราก็จะใส่พริกแกงเข้าไป จากนั้นก็เริ่มผัด ผัดเครื่องแกงที่ไฟอ่อนมาประมาณแปดนาทีนะครับ ให้คุณดูที่สีของน้ำมัน น้ำมันเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับพริกแกงแล้ว เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ จากนั้นก็ผัด ผัดแล้วก็ใส่น้ำปลา ผัดให้ทั่ว ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำเปล่า แล้วก็ผัด ผมเคี่ยวมาได้ ยี่สิบนาทีนะครับ จากนั้นก็ใส่ปลา ปลาก็คือปลาที่เราทอดกรอบแล้วสะเด็ดน้ำมันไว้ ไฟผมใช้ไฟอ่อนนะครับตอนนี้ จากนั้นใส่ มะกรูด มะกรูดเนี่ยหั่นเป็นฝอย ใบมะกรูด ใส่พริก พริกนี่ก็คือพริกสดเม็ดใหญ่ สีแดง จากนั้นผัดคลุกให้เข้ากัน ผัดคลุกให้ทั่ว พอผัดคลุกทั่วแล้วปิดแก๊ส เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฉู่ฉี่ ฉู่ฉี่ที่ผมสอนทำวันนี้เนี่ยเป็นฉู่ฉี่ปลากรอบเนาะ ผมก็ให้เทคนิคการดับ กลิ่นคาวปลาดุกก็คือการล้างเมือกปลาดุกไป ทำตามวิธีการนะครับ จะได้ไม่มีกลิ่นคาวปลาเนาะ แล้วรสชาตินะครับ รสชาติเนี่ย ฉู่ฉี่ปลาดุกเนี่ยจะต้องมีรสชาติ หวาน เค็ม เผ็ด ประมาณนี้เนาะ กลมกล่อม ลองทำดูนะครับ เครื่องเทศทุกอย่าง ทั้งพริกผงอินเดีย มาซาล่า ผงกะหรี่ ขมิ้นผง มีขายในเพจนะครับ มีทั้งแบบชุดเล็กและชุดใหญ่นะครับ ตลอดจนพวกเครื่องไม้เนาะ คุณเคยไหมครับ เวลาจะจัดเลี้ยงอาหาร จะเลี้ยงคนจำนวนมาก จะกังวลและวุ่นวายใจกับการทำอาหารปริมาณมากๆ จะทำเองก็เคยทำแต่ปริมาณน้อยทำกินกันเองในครอบครัว กลัวว่าถ้าทำเยอะแล้วจะออกมาไม่ดีไม่อร่อย จะจ้างคนมาทำก็หายาก บางทีเวลาไม่ตรงกัน คิวไม่ว่าง บางทีจ้างได้แล้วก็กังวลว่าจะอร่อยไหม งบจะบานไหม สุดท้ายอร่อยไม่อร่อยก็ต้องทำใจเพราะว่าจ่ายตังค์ไปแล้ว ผมขอเสนอคอร์สครัวบ้านงาน ซึ่งจะทำให้คุณมีสูตรอาหารและวิธีการทำอาหาร เทคนิคการทำอาหารในปริมาณมากๆอยู่กับตัว เป็นสูตรและวิธีการทำอาหารที่เป๊ะ เพราะถึงเวลาหรือสถานการณ์ที่คุณจำเป็นต้องทำอาหารในปริมาณมากๆเนี่ย คุณก็ทำตามได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูก หรือต้องมาลุ้นว่าจะออกมาเป็นยังไง เนื้อหาคอร์สครัวบ้านงาน ผมจะสอนคุณทำตั้งแต่เตรียมเครื่องเทศ ทำพริกแกง ทำโยเกิร์ต ทำน้ำมันเนย แล้วก็เข้าสู่เนื้อหา คุณจะได้เรียนทำแกงเนื้อน้ำมัน หม้อใหญ่
ครบทุกสีของคุณ
เรียนทำ ข้าวบริยานี่เนื้อสิบกิโล
สวยงามครับแบบนี้ ให้ดูเม็ดข้าวนะครับ ดูนะ
เรียนทำแกงกะหรี่ไก่หม้อใหญ่ เรียนทำแกงกะหรี่เนื้อหม้อใหญ่ เรียนทำแกงกุรุมาเนื้อ หม้อใหญ่ เรียนทำแกงกุรุมาไก่หม้อใหญ่ เรียนทำแกงมัสมั่นเนื้อหม้อใหญ่ เรียนทำแกงมัสมั่นไก่หม้อใหญ่ เรียนทำต้มซุปเนื้อหม้อใหญ่ เรียนทำต้มซุปไก่หม้อใหญ่ เรียนทำต้มเนื้อเปื่อยหม้อใหญ่ แล้วทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ ผมจะ ให้สูตรและให้วิธีทำสำหรับหม้อเล็กไว้ด้วยเนาะ จะได้ลองทำก่อน พิเศษของแถม เรียนทำข้าวบิยานี่ เอาไว้กินกับแกงกะหรี่ เรียนทำไก่ทอด เรียนทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เรียนทำต้มแซ่บเนื้อ และผมจะสอนคุณต้มน้ำชาสไตล์ปากีเนี่ย โดยจะสอนคุณทำต้มน้ำชาแบบหม้อใหญ่ๆนะครับ จะสอนคุณต้มน้ำชาสองแบบ ทั้งแบบ ชาร้อนนมสด และชาร้อนนมข้น และผมจะสอนคุณทำขนมซูยีฮันวาแบบหม้อใหญ่ ในปริมาณมากๆ ทั้งหมดนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ ผมลงเป็นคลิปวิดีโอไว้ในกลุ่มปิด คุณจะดูซ้ำกี่รอบก็ได้ ดูตอนไหนก็ได้ สงสัยตรงไหนปรึกษาผมได้ตลอด สนใจสมัคร inbox เข้ามาที่เพจครูลิฟชาลิฟคานดาดูเคนนะครับ สวัสดีครับ